วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 นะครับสวนของท่านผอ.อเนกนำกุลอะไรครับท่านนะ
ทวาเรศเรืองคามครับ
อยู่ที่แสนตุ้งเนาะดงนมพริกนี่แหละแยกเขาเรียกแยกอะไรตรงเนี้ย
ซอยสลาป้างหนึ่ง
โอ้ครับผมนี่โอ้โหดูใบ ทำใบได้สุดยอดมากแล้วไม่ต้องไปนับหนึ่งแล้วเพราะมันเต็ม10บริบูรณ์เพราะแขนงในกิ่งในมันแน่นพอมันแน่นมันก็ดันนอกเท่านั้นพอนอกในแน่นก็พร้อมที่จะบล็อกยอดคุมใบก่อนที่จะพ่นสารสัก5 วัน 7 วันนี่ระบบรากก็ยังไม่แก่นะครับเพราะว่าใบอ่อนแตกก็แสดงว่ารากใหม่ก็เดินแล้วก็พอใบ อ่อนเยอะก็จะคายน้ำมากเวลาเราราดยาราดปุ๋ยราดอะไรก็จะดูดได้เก่งผมอยากจะให้ราดเมตาเล็กซิล35ซึ่งเป็นรุ่น direct spray ลงน้ำหายหมดไม่ใช่ 25% ที่มีกากเอามาทาแผลนะไอ้นั่นมีแต่แป้งมันดูดซึมไม่เก่งสไลด์ใช้1 กิโลต่อ200 ลิตรเลย นะครับแล้วก็ ใช้น้ำหมัก1 ลิตรเหมือนกันต่อ200 ลิตร นะครับแล้วก็ให้มีกลุ่มสารฟอสฟอริกฟอสฟอรัส acid ถ้าธรรมดาเข้าไปละลาย ฉีดน้ำกันใส่ฉีดเข้าต้นฝังเข็มแต่เราแปลงให้มันเป็น phenolic chelate คือซาลิกนิน ซึ่งเป็นสารกลุ่มนั้นแหละแต่ว่าอยู่ในรูปปุ๋ยที่ดูดซึมทางรากทางใบทางดินได้ก็คือมี 3-4 ตัวอยู่ด้วยกันก็คือหมายความว่า1เมตาเล็กซิลเนี่ย 35% เป็น direct spray เพื่อจะให้เขาดูดไปพร้อมกับ กลุ่มฟอสฟอรัส acid ก็คือซาลิกนินก็อย่างละลิตรต่อ200 ลิตรเหมือนกันแล้วก็ humic ถ้ามีก็โลนึงเพื่อจะเอาแมกกับโพแทสเซียมแล้วเป็นตัวเปิดปากรากให้มันดูดยาดูดปุ๋ยเก่งๆแล้วก็ ตัว น้ำหมักเพราะน้ำหมักเคยใช้อยู่แล้วเนาะ
เคยใช้อยู่
น้ำหมักที่ครูเอามาไหมโตโนอะไรนะ
หมักขยายทำฮอร์โมนใช้เองน้ำดำใช้เอง
อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ตัวนัวสปีด
โตโนสปีด
ถ้ามีก็ใส่ไปด้วยอีกลิตรนึง
เราต้องใส่เอ็มใส่น้ำตาลทรายไหม
ใส่ไปด้วยเลยเป็นอาหารเป็นตัวเร่งรากอันนี้โดนไปกี่รอบทำไมใบ
โอเคครับ
firm ขนาดนี้
สองรอบสามรอบ
แล้วเป็นไงบ้างโอ้โหใบ
สวยสวยปิ้ง
แตกใบ
จะฉีดตามกำหนด
เพราะมันมีโรงงานปุ๋ยที่ผลิตไนโตรเจนดึงไนโตรเจนและย่อยฟอสเฟตเดี๋ยวใบอ่อนแตกจนเลย
ครับ ไม่ปล่อย ครั้งแรกมีกิ่งแห้งครูใจเสียทำไมกิ่งแห้งเยอะบอกเดี๋ยวมันก็หาย
พอโดนน้ำหมักไปรอบที่3
ผมเล็ม เพราะมันถูกทับไปหมดแล้ว
โอ้โหเป็นไงเนี่ยดูสิ
ทับไปหมดแล้วกิ่งแห้ง
ใบเก่าที่มันเหลืองคือมันถ่ายดึงมาสร้างใบใหม่เพราะว่ามันแก่ใบดูใบนี่โอ้โหมะม่วงชัดๆ
เมื่อ
แล้ว
กี้ลมฝนมาเมื่อกี้ดมมาจริง
ครับ ครับ ดูกิ่งหักครับยังไม่ทันได้ติดลูกเลยกิ่งเยอะไปใบเยอะไปผมถึงบอกว่าหลังจากลาดไอ้ชุดป้องกันโรคให้มันดูดเข้าไปในรากเพื่อจะเข้าไปปกป้องอย่างน้อยก็ 2-3 เดือนเนี่ยคือเมตาเล็กซิลกับ ซาลิกนินแต่ไหนๆก็ลาดแล้วก็มีน้ำหมัก โตโนสปีดซึ่งเป็นสลาย humic อะมิโนและบวกเครื่องดื่มชูกำลังถึงมิน B12 เร่งรากเนี่ยไปด้วยแล้วก็ humic อีกสักโลนึงเพื่อจะทำให้ใบหนาใบเข้มใบดำเพราะว่าใน
ปวงเดียว ขนาดนี้แล้วใบแค่นี้
humic มันเป็นแมกนีเซียมจะได้ไม่ต้องไปเปลืองตังซื้อแมกนะแมกเดียวแมกอะไร
เดินดูกันเนาะเดินดูกันเลยใน เชิญอาจารย์เดินดูไหนไหนจีนอันนี้เซียนแล้ว
เนี่ยฮะ แล้วหลังนั้นถ้า7 วันนะหลังจากมันดูดยา ดูดปุ๋ยอะที่ป้องกันโรคทำเป็นวัคซีนพืชคือในสารลิกนินมันก็มีกลุ่มสารตัวเดียวกับอะโทนิกเพื่อที่จะสร้างภูมิต้านทานให้แก่พืชแล้วก็เปลี่ยนตัว phosphorus acid ให้เป็น ในรูป phosphonic เขาเรียกว่าไอ คาร์บอก
มันสอง
เขาเรียกอะไรเป็น chelate นะฮะ
น้อย อย่างนี้จะทำสามไร
มันก็เลยทำให้ดูดทางดินทางรากได้โดยไม่ต้องไปใช้เข็มฝัง
ไม่น้อยไปหน่อยไม่น้อย เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย3-4
โอ้โห
ต้น เพราะว่าที่แรกมันกิ่งแห้งนะ
เดี๋ยวนี้หายมาแล้วไอ้กิ่งแห้งก็หายมาแล้วเนี่ยเห็นไหมหายมาแล้ว แล้วก็หลังนั้นก็พ่นสารบล็อกสัก2 รอบนะฮะถ้ามีแบบ 15% ก็กิโลละถังเลย
พวงมันมีทุกตัวใหญ่
นะครับผม 200 ลิตรก็โลนึงเลย แล้วฉีดพอเปียกนะฮะนอกในใบพุ่ม
ผมมีชุดนุ่นใหญ่
แล้วก็ยาลาไม่ต้องแล้วเพราะเมื่อกี้เราราดไปแล้วนะครับ
ยอด
หรือจะพ่นน้ำหมักพร้อมไปด้วยก็แล้วแต่เพื่อเป็นตัวเปิดปากใบแต่อยากให้ใส่ฮิวมิกมากกว่าเพื่อจะเอาแมกนีเซียมทำให้ใบเข้มแก่เร็วคือสารกับฮิวมิกแล้วก็น้ำหมักครับ
เพราะว่ามันมี
แต่ใส่สารแทรกซึมไปด้วย โอ้ยสวยมากครับของผอ.ปีนี้
ตานี่ปั๊บที่ตัดยอด
ลองดูฮะเราถ้าเหมือนแทงไฮโลครับ
ให้ดอก
เราแทงไฮโลไว้เนี่ยเหมือนแทงโต๊ดนั่นแหละมันมีโอกาสถูกมากกว่าที่ไม่แทง
เพราะว่าดอกปีเราตัดยอดได้
หมายถึงว่าหลังจากราดสารไอ้พ่นสารไปสักเดือนหรือ
เดี๋ยวทำตาแล้วตัดอันนี้ตัดไปแล้วเพราะว่ายอดแห้งมันไม่ตัด
ไม่เกินเดือนครึ่งเนี่ยสารยังออกฤทธิ์ได้อยู่ถ้ามีจังหวะแรง 2 อาทิตย์นี่
แต่ช่วงนู้นน่ะมันจะพวงมณีมัน
ก็ได้ดอกแล้ว คนดูแลชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเอกพจน์ชื่อหมีครับ
ถูกใจน้ำหมักไหม
ถูกใจทุกอย่างเลย <laughs> น้ำหมักโตนัวทั้ง
โอ้โหทุกอย่างเลยทั้งปุ๋ยทั้งอะไรนะ สุดยอดเลยจากยอดแห้งก็หายแห้งใช่ไหม
ปุ๋ยสามกษัตริย์นี่ผมเข้าตลอดมีกระบะอยู่ในรถ
จากกิ่งแห้งก็ไม่มีแล้ว
ซาเล้งเข้าหมดใส่แบบ
ครับ
ใส่ปุ๋ยนี่ไม่มีการมาเป็นกองถามอูดู
นะฮะกิ่งแห้งหายมาแล้วนี่ต้นนี้ยอดแห้งกิ่งแห้งหายหมดเลย
หวานกระจายให้กินทุกร่างไม่มีลำเอียง
โดนน้ำหมักไป3 รอบทางดินนะครับ
ไม่มีแต่ว่าตรงไหนมาตรงไหนมา